ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 50 แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องนอนอย่างเดียว เพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้ เราต้องใช้ลากไปลากไป เราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขาย มันทรมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย3ก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะ ก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลัง และเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลย ที่จะรักษาโรคโดยนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมาก เราไปก่อนที่หมอจะนัด ก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้ว หนูขอตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะ เพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัว หนูเลยบอกเขาอย่างนี้ เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จ พอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกัน เขาบอกอย่างนี้ เราไปฟังผลเสร็จ เขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย บอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลัง แต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไง แล้วหนูจะทำยังไงดี เขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสง คิดขึ้นเลยค่ะ เอาโต๊ะวาง เกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน ไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ในใจเลย ขึ้นโต๊ะเลยค่ะ นึกถึงทันทีพอขึ้น ลูกชายอายุ 23 ปี ลูกชายจะอยู่กับใคร ลูกชายจะกินยังไง และตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหม รักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอ คือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลย ทานอาหารเสริมตัวนี้มาประมาณ 3-4 เซต ระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้ แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลง แล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้น แล้วก็ท้องยุบลงยุบลง มันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ 6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้น ตับข้างในก็ดีขึ้น ตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะ ระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะ ร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 50 แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59ค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย3ก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ